คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งรถอีแต๊กเข้าไปหาตัดทางมะพร้าวกับชาวบ้านในตำบลปลักแรดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับคือว่าวันนี้เนี่ยอาหารพื้นบ้านของเราก็คือจะเป็นข้าวต้มลูกโยนที่ชาวบ้านที่นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นอาหารเฉพาะถิ่นและเขาจะทำไป ถวาย พระตามวัดในช่วงวันทำบุญใหญ่ๆซึ่งช่วงที่เราถ่ายทำกันเนี่ยมันกำลังจะถึงวันเข้าพรรษาอีกไม่นานชาวบ้านที่นี่เขาจะทำข้าวต้มลูกโยนเนี่ยไปถวายพระกันตามวัดแต่ตอนก่อนอื่นนะฮะเราจะไปหาวัตถุดิบที่จะมาห่อข้าวต้มลูกโยนโดยที่นี่เขาไม่ได้ใช้ใบตองหรือใบกล้วยนะครับเขาใช้ใบมะพร้าวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปหากันเดี๋ยวต้องเข้าไปดูตามผมไป
วันนี้ครับผมต้องตามชาวชุมชนหนึ่งพัฒนาไปหาตัดหัวมะพร้าวเพื่อเอาไปห่อข้าวต้มลูกโยนอาหารเฉพาะถิ่นของที่นี่ครับ ซึ่งปีหนึ่งเราจะหากินกันได้ในช่วงที่ชาวบ้านเขากำลังจะมีงานบุญอย่างเช่นงานบุญเข้าพรรษาหรือออกพรรษาครับ ลุงทุมบอกว่าช่วงก่อนเข้าพรรษาชาวบ้านเขาจะเลือกตัดหัวมะพร้าวหรือยอดอ่อนที่กำลังแทงใบโผล่ขึ้นกลางลำต้นแบบนี้ครับ คนในพื้นที่เรียกใบแบบนี้ว่าใบฉลาบลักษณะสีของใบจะออกสีเหลืองทองตัดกับสีเขียวอ่อนเมื่อนำกลับไปห่อข้าวต้มลูกโยนแล้วจะมีสีสันสวยงามครับ
จะเอาไปทำอะไรกัน
ไปห่อข้าวต้มลูกโยน
เหรอ
ครับ
แล้ววิธีการเลือกใบ
เลือกใบก็ต้องเลือกใบที่มันฉลาด
มันยังไงฮะมันจะอยู่ตรงไหนของต้นนะ
ใบอ่อนนะ ยอดของมันเลยครับ ที่อยู่ที่ยอดมันจะมีอันเดียว
หมายถึง มีอันเดียว
เนี่ยต้นนั้นก็มียอดเดียว
มันจะไม่เหมือนไอ้ใบที่เราเห็นที่มันแบๆออกมาอย่างนี้อยู่ข้างหลังนี่ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่
อ๋อมันจะเป็น แล้วเอาแต่ใบทำไมต้องเอาใบฉลาดด้วยเพราะอะไรลุง
ห่อแล้วมันจะสวยนะครับ
เรื่องอะไรเพราะสีด้วยไหม
สีมันขาว
แล้วใบมันก็ไม่แตกด้วย
ใบก็ไม่แตกใบกับมันยังอ่อนอยู่
แล้วถ้าเกิดพื้นที่ไหนที่เขาไม่มีพวกใบมะพร้าวเงี้ย
ก็ใช้ใบตอง
ใช้ใบตองแต่จริงๆแล้วนี่เราต้องใช้ใบฉลาบแบบของมะพร้าวนี่ใช่ไหมลุง
ครับ ครับจริงๆก็ต้องใช้แบบใบมะพร้าวใบอ่อนมัน
แต่ดั้งแต่เดิมเลย
แต่เดิม
ส่วนวิธีการเตรียมใบฉลาบที่จะใช้ห่อข้าวต้มลูกโยนให้ใช้เพียงแค่ผ้าเช็ดเพียงอย่างเดียวครับ จากนั้นวิธีการทำข้าวต้มลูกโยนขั้นตอนดูแล้วไม่ยุ่งยากครับให้เอากะทิไปตั้งไฟเติมเกลือน้ำตาลลงไปรอสักพักให้เทข้าวเหนียวลงไปซึ่งขั้นตอนนี้ครับเทคนิคของบางคนเขาจะไม่กวนให้เมล็ดข้าวแตกเพื่อความสวยงามเวลาห่อไปทำบุญนั่นเองครับ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับวิธีการห่อข้าวต้มให้เป็นลูกสวยงามจะต้องเว้นระยะห่างให้พอดีหรือแม้แต่การห่อพันข้าวต้มจะต้องตกแต่งเก็บรายละเอียดให้สวยงามแบบนี้ครับ
มาถึงก็มาเช็ดมาทำใครจะห่อเป็นอันใหญ่ๆลูกใหญ่ๆก็ได้
อ่า
มาเช็ดแล้วก็มาจะเช็ดจะล้างอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละมาทำเสร็จแล้ว
ครับ
เราก็แช่ข้าวเหนียวไว้ใช่ไหม ถ้าจะทำกลางวันนี่เราก็ คล้ายๆอย่างก็ตื่นตอนเช้าสักตี 5อะไรเราก็แช่เลย ประมาณกลางวันอะไรเงี้ยนะเราก็
อ๋อ อ๋อแล้วเราสายๆหน่อยก็เราก็เริ่มทำได้
จะเริ่มทำเราก็คั่นกะทิกะทินะเราอย่าคั่นให้น้ำเยอะเอาพอดีพอน้ำมากมันก็จะพัดแล้วมันก็จะแยะ
อ๋อ
จะไม่สวยมันจะแยะ
อ๋อจะไม่สวยแล้ววิธีการทำไงข้าวต้มลูกโยนเริ่มจากเอากระทะตั้งไฟ ผมเห็นเอากะทิลงก่อนเหรอ
กะทิลง
แล้วยังไงฮะ
เราเอาเกลือใส่
อ่า
น้ำตาลแต่ป้าทำยังน้ำตาลยังไม่ใส่
อ่า
พอกะทิ แต่ไม่ให้แตกนะพอร้อนพอเดือด แล้วผสมเลยผสมพอว่าเอาข้าวเทใส่แล้วก็ ถ้าว่าเอาน้ำตาลใส่ไปแล้วมันจะไม่ค่อยสุก
อ๋อ
พัดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาพนันใส่น้ำตาลอะ
หมายถึงนั่นเป็นสูตรอ่า
แล้วก็พอเวลานั้นเราก็เอาน้ำตาลโรยใส่
แล้วค่อยเอาน้ำตาลโรยอ๋อ
จ้ะ พอนึ่งมันจะไม่ค่อยสุก
อืม
ทำแบบนั้น
แล้วผมเห็นเมื่อกี้ที่พี่เขาผัดเขาทำไมเขาทำมันเหมือนต้องเบาๆมันคืออะไรฮะเขาบอกไม่ให้เม็ดมันหักเหรอ
เขาใส่ไปเลย ถ้าแต่คนอะ
อืม
ถ้าแต่คนทำ
อืม
วิธีการอะ
อืม
คนทำอย่างนั้นอย่างนี้คือว่าของอันเนี้ย ชอบใครชอบมันใครจะทำไงก็คือ
ก็ได้แล้วแต่
ได้ตัวแท้แต่ใครจะทำแบบไหน
ไม่เกี่ยว ฉะนั้นรสชาติมันก็จะต้องมีเค็ม
เค็มหวานมัน
กับมันแล้วก็หวานเค็มหวานมัน
จ้ะมีสี่อย่าง จ้ะ
คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ผมฟังว่า ต้นกำเนิดข้าวต้มลูกโยนเริ่มมาจากคนสมัยก่อนครับเวลาจะทำบุญจะต้องเบียดเสียดแย่งกันเข้าไปใส่บาตรเมื่อคนที่อยู่ด้านหลังใส่บาตรไม่ถึงก็จะโยนข้าวต้มลงไปในบาตรจึงเป็นที่มาของชื่อขนมโบราณชนิดนี้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับ ข้าวต้มลูกโยน เป็นของหวานของเราวันนี้ซึ่ง เป็นของเก่าแก่โบราณของคน ปลักแรด เขาบอกว่าไอ้ตัวข้าวต้มลูกโยนตัวนี้แหละเราจะ กินกันได้มีให้เห็นมีให้กินกันได้ชิมกันได้ในช่วงที่ทำบุญใหญ่ๆครับเข้าพรรษาออกพรรษาจะต้องมีให้เห็น ส่วนตัวผมนะครับผมลองชิมแล้วเนี่ย ผมว่ารสชาติข้าวต้มลูกโยนเนี่ยมันก็คือข้าวต้มมัดนี่เอง เพียงแต่ว่า วิธีการเอามาห่อเอามาพันเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาครับคือสอบถาม ป้ารุ่นแรกๆของที่นี่เนี่ยเขาก็บอกว่า มันเป็นอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย การที่คนเข้าไปทำบุญเขาจะลุมกันใช่ไหมฮะลุมกันเข้าไปแล้วตรงบาทที่เราวางเป็นตรงกลางๆเนี่ย คนที่อยู่หลังเขาไม่ถึงเขาก็เลยทำแบบนี้ครับเขาก็เลยมาห่อแบบนี้ เขาก็ห่อมาพันแบบนี้แล้วก็โยนข้ามหัวคนที่อยู่ข้างหน้าเพราะคนมันเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ไปลงในบาตรแค่นั้นเองไม่มีอะไร รสชาติเขาจะมันนวลแบบข้าวต้มมัดเลยครับเนี่ยเหมือนกันเลยเพียงแต่เขามัดคนละแบบ จะกินได้ในช่วง เข้าพรรษาอีกไม่กี่วันนี้จะถึง คุณผู้ชมน่าจะลองมาแถวนี้นะถ้ามาปักแรดเนี่ยเจอแน่ๆข้าวต้มลูกโยน